สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2560 ราคาทองคำสดใสนะคะ ปรับตัวขึ้นทะลุ 1,240 ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ 1,238 ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา 5.8 ดอลลาร์ แล้วก็ทำจุดสูงสุดเมื่อคืนนี้ 1,242 ดอลลาร์นะคะ ปัจจัยหนุนเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์ที่เริ่มอ่อนค่าลงนะคะ หลังจากที่เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นติดต่อกัน 10 วันนะคะนักลงทุนบอกว่าไม่ค่อยแน่ใจว่ากรอบเวลาในการปรับเพิ่มดอกเบี้ยของเฟดครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดดูข้อมูลจาก Fed Watch เนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนบอกว่ามีความเป็นไปได้แค่ 17% เท่านั้นนะคะที่เฟดจะปรับเพิ่มดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคมก็ลดลงจากระดับ 31% นะคะที่รายงานเมื่อวันพุธนะคะ นอกจากนี้เองนักลงทุนก็มีการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะจากประเด็นตอนนี้ก็คือความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะกองทุน SPR เมื่อวานไม่มีการเปลี่ยนแปลงประมาณการถือครองทองคำนะคะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้ออกมาดีกันทั้งนั้นนะคะแต่ว่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะที่โดดเด่นก็น่าจะเป็นการอนุญาตก่อสร้างนะคะเดือนมกราคมแล้วก็ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะคะซึ่งถ้าเกิดเราดูตัวเลข ทางด้านของการอนุญาตก่อสร้างนะคะก็เพิ่มขึ้นจาก 1.21 นะคะเป็น 1.26 ล้าน ยูนิตนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะประกาศดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือน มกราคมนะคะซึ่งตลาดประเมินบอกจะเพิ่มขึ้น 0.5% ก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเดือนก่อนนะคะก็อาจจะไม่ทำให้ราคาทองคำหวือหวามากมายนะคะส่วนสัปดาห์หน้าประเด็นที่ต้องติดตามก็คือการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะครั้งนั้นเฟด ยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะมันจับตาดูแล้วกันแล้วว่าจะมีการส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยในการ ประชุมครั้งไหนหรือเปล่านะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะมองว่าน่าจะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญ 1,244 ดอลลาร์ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดที่ทำไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะผ่านขึ้นไปได้ 1,250 แล้วก็ 1,261 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับระหว่างวันนะคะ 1,230 ดอลลาร์ งั้นใครซื้อไว้นะคะอาจจะรอลุ้นนะคะ ว่าจะผ่าน 1,244 ดอลลาร์หรือเปล่านะคะถ้าเกิด ผ่านขึ้นไปได้ก็ มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ปรับฐานลงมายังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะให้แนวรับ 1,230 แล้วก็ 1,220 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานเปิดตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็ตามตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นหลักนะคะหลังจากที่มีแรงขายออกมาในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ หุ้นกลุ่มแบงค์นะคะที่ปรับตัวลงมามากก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะเมื่อวาน กลุ่มนักลงทุนต่างประเทศเราก็สถาบันเป็นกลุ่มที่เข้ามาซื้อนะคะ ต่างประเทศเข้ามาซื้อ 1,400 ล้านบาทสถาบัน883 ล้านบาทนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือนักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามาซื้อใน ตลาด TFEX ด้วยนะคะใน Set 50 Index Future เข้ามาซื้อ0ถึง 6,378 สัญญานะคะ สัญญาเดือน H นะคะแกว่งตัวกรอบแคบลงในการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้อาจจะเห็นแกว่งตัวเคลื่อนไหวทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบสะบัดกันไปนะคะ มองว่าการฟื้นตัวของสัญญาเดือน S แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นอาจจะมีกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะถ้าเกิดสัญญาเดือน H ยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน 990 จุดขึ้นไปได้ นะคะระหว่างวันไม่ควรต่ำกว่า 980 จุดนะคะ มองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะแต่ว่าถ้าเกิดผ่าน 990 จุดขึ้นไปได้ก็จะเกิดสัญญาณซื้อเก็งกำไรระยะสั้นได้ มีโอกาสไปถึง 1,000 จุดนะคะปรับตัวลงมานะคะควรไม่ต่ำกว่า 980 จุดมันนั้นจะเกิดสัญญาณขายนะคะ เปิดซื้อเก็งกำไรนะคะให้แนวรับ 980 จุดแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 975 จุดค่ะ สำหรับ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ STEC Future KCE Future 2 ตัวนี้แนะนำฝั่งซื้อนะคะ STEC Future ราคาหุ้น STEC นะคะปรับตัวลงในการซื้อขายกลางสัปดาห์นะคะระหว่างวันอ่อนตัวลงเข้าใกล้ 26 บาทนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะก็มองว่ามีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแนวรับ 26 บาทเข้าซื้อได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนนะคะ 25 บาท 50 สตางค์ค่ะ สำหรับ KCE Future นะคะราคาหุ้น KCE ก็เริ่มฟื้นตัวในการซื้อขายช่วงต้นสัปดาห์นะคะสังเกตดูว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาตรงบริเวณ 98 ถึง 99 บาทตรงนี้นะคะเกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคเกิดขึ้นนะคะมองว่ามีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะเปิดซื้อนะคะดูราคาหุ้นแม่เป็นหลักที่ 101 ถึง 102 บาท จุดขายตัดขาดทุนนะคะ 98 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ